สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชม วันนี้ก่อนที่จะไปหาทีมงานตัวเองครับ พาพี่น้องนะครับมาชม ทีมงานของเสี่ยเอ็มครับผม โอ้โห ดูครับพี่น้องหน้างาน โหดมากเลยครับ อ๋อโถมึงดูพี่น้อง ลอกเลนออกนะครับ ไม่แน่ใจว่า จะลอกเป็นสระหรือว่าจะทำเป็นอะไรครับเนี่ย แต่ว่างานนี้โหดมากครับดูครับ มี hyundai หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับกับ นี่ครับ XCMG เอ็ก อี หนึ่งสามห้าครับ ดูรถดำนะครับ อืม XCMG หนึ่งร้อยสามสิบห้า โอ้ก็ทำงานเร็วดีเหมือนกันเนาะ นี่ครับ ผมว่ารถเคยติดแน่เลยตรงนี้เนี่ยดูครับ อ๋อ คือต้องเปิดดินให้เปิดที่เลนออกก่อนนะครับ อ่า มันจะข้ามไปที่นู่นยังไงเนี่ย ตักขี้ตมครับ ไม่รู้ว่าจะ ถ้าฝนตกมาจะทำได้ไหมในงานเนี่ย สวัสดีครับ <laughs> ฮะ อาหรือพากันลุยครับแต่ว่า <laughs> เออพี่น้องเอ้ย เนี่ยหน้างานครับแต่ละทีม เดี๋ยว ติดกระบะไหมไม่ต้องพูดถึงครับติดแน่นอน ดินติดกระบะแน่นอนครับ มาแนวนี้ เอ้ย ข้างล่างเป็นพื้นดิน ดินแข็งครับ เดี๋ยวลงไปถามสอบถามโชเฟอร์หน่อยว่าเขาจะทำอะไรครับตรงนี้ เห็นแล้วผมงงมากเลย แค่ขุดออกหรือว่ายังไง สวัสดีโชเฟอร์
ครับ
เฮ็ดอิหยังเนี่ยพากันเฮ็ดอิหยังเนี่ย
เพิ่นนี่ผมเฮ็ดไอ้โรงงานประณีตครับ
โอ้ก็เลยเอาขี้ตมออกก่อนมาเนี่ย
แม่นครับ
เอาขี้ตมออกแก้ขี้ตมออกไปเบิดก่อนยังค่อยเอาขี้ดินเข้ามาใหม่เห็นว่าปะเนี่ย
แม่นครับ
แหม
แล้วก็แล้วก็ค่อยเอาขี้ตมกลับมาคืนอีก
เนี่ย ฮะ
แล้วค่อยเอาขี้ตมอยู่ข้างเทิงกลับคืนมาอีก
เอาหมายความว่าไง
เอาไปตากครับ
เอาไปตากซื่อๆนี่
แม่นครับ
อันนี้พากันแก้ออกไปนี่ไปตากซื่อๆมาเนี่ย
แม่นครับ
<laughs> คือว่าตากอยู่นี่รถกันน่ะ
เพิ่นว่ามันบ่รู้จักนำเพิ่นครับว่าเพิ่นเฮ็ด
โอ้เอาเอา เอาก็ได้เงินคือเก่า <laughs> โอ้ ประโยชน์นะครับแค่เอา เอาขี้ตมนี้ออกไปตากนะครับแล้วก็จะเอากลับมาถมใหม่นะครับ ผมฟังแล้วผมก็งงเลยครับพี่น้อง เอา ข้างหลังก็มี hyundai ข้างหน้า XCMG ครับ สู้กันไป โอ้ย ไปได้ป่ะหรอปะเนี่ย อ๋อ ลุยขี้ตมครับ น่าแปลกมากเลย รู้สึกว่าแขนสั้นกว่านะ เนี่ย hyundai เนี่ย แขนสั้นกว่า XCMG ไหม ก็สูสีกันครับเท่ากัน XCMG จะยาวกว่านิดนึงอยู่นะ โอ้ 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 เอ้ย โอ้ ใส่นิดเดียวมันก็หนักนะ ใส่ตมเนี่ยครับ เออ ดีแล้ว เออเฮ้ย อืม พี่ hyundai จะไปไหนครับ ไปแล้วครับ ข้างล่างเป็นดินแข็งครับ ไม่น่าอันตราย โอ้ ปั๊ม เค สาม วี หกสาม ครับ เค สาม วี หกสอง หกสอง หรือหกสามเนี่ยครับ สำหรับ อันนั้นก็ปั๊มเดียวกันครับ ก็ เค สาม วี เหมือนกันนะครับ เฮ้ย หรือว่าตัวนั้นเป็น น่าจะเป็น เค สาม วี เนาะ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นี่ โอ้โห ทรมานรถมากเลยครับพี่น้อง โอ้ มันลดรอบเร็วทุกคันเลยนะ ถอยถอย วันนี้ได้ดันตูดแน่นอนครับ เวลาออกตัว คือผ้าก็ได้เหรียญตมดีแท้เป็นตะมวนเนี่ย ฮะ เป็นตะมวนแท้เหรียญตมไหม
เพื่อนแห้งครับ
ฮะ
แห้งแห้ง
<laughs> สูบน้ำออกโดนมะ
โดนไหมครับ
อ่า
อ๋อรถครับโอ้มากก่อนนั่น
โอ้แต่ได้เห็นงานนี่มันว่าครับ
ครับ
อืม
ผมก็เรียนมือนี้มือที่สองครับ
ฮะ
ผมก็เรียนมือนี้มือที่สอง
โอ้แต่เรียนมือที่สอง อืม เสียเอ็มไม่ใช่กัน
ให้ผมขี่รถออกไปข้างนอกครับ
ฮะ
ให้ผมขี่รถออกไปข้างนอก
ใส่ก่อน
ไม่ขี่รถไปข้างนอกครับ
ออกไปข้างนอกวะ
ครับ
ฮะ ติ๊กเกอร์ อยู่รถผุนมีอยู่แล้ว บ่ได้ถือเขามาเดี๋ยวบรรลุนก่อนสิเขามาอีกอยู่ดอก เหลืออยู่ประมาณแผ่นสองแผ่น โอ้ย แต่ว่าบุ้งกี เท่ากันนะ เล่นตมครับเล่นตม อืม แค่เอาดินออกไปตากนะครับ โอ้ดู ผมว่าเฟืองท้ายนี่รอบเร็วทุกคันเลย ออกตัวแต่ละคันเนี่ยอื้อเลยพี่น้อง อ่ะโอเคครับ พาพี่น้องชม แค่นี้แหละเดี๋ยววันหลังค่อยมาดูใหม่ครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูใหม่ครับ เดี๋ยวรีบไปหาท่านสารวัตรก่อนครับ อ่ะขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ